Morning วันนี้พีชจะมาทำสิ่งที่คุณแม่จะไม่อยากให้พีชทำแน่ๆ แมรี่พีชไปตีลังกากลับหลังได้ไหม
โอ้ยอย่าเลยลูก มัน safe หรือเปล่า
มีเพื่อนพีชเขา save ให้ครับ Oh my god
เมื่อกี้ลังกาหลังครับ
มาลองกัน step แรก warm up
อีกด้าน เดี๋ยวเราทำสะพานโค้งกันสักนิดนึงเนาะ
โอเค
ปึ๊บ
เฮ้ย ได้อยู่
โอเค
ได้ไหม
ค้างสัก10 วิได้ไหม10 วิ
โอเค น่าจะเกิน10แล้วนะ
โอเคค่อยๆ drop ค่อยๆ drop ต่อไปเดี๋ยวจะให้ roll ไปด้านหลังนะยกก้นมาค้ำตัว
นี่เหรอ
ใช่ใช่มันเป็น feeling นั้น สวย โอเค โอเค
โอเค
คือ backflip เนี่ย คนชอบเข้าใจผิดว่ามันคือการกระโดดไปข้างหลัง จริงๆแล้วเนี่ย backflip มันคือการกระโดดขึ้น
อ๋อ
มันพอจังหวะที่เราโดดขึ้นไปเสร็จปุ๊บเนี่ย ให้เรากอดเข่า หรือคิดง่ายๆก็คือว่าใช้กล้ามเนื้อหน้าท้องเนี่ยในการดึงเข่าของเราเนี่ยทั้งสองข้างให้มันข้ามหัวเราอย่างนี้แบบที่ผมทำตอนแรก นะ
ว้าวทำไมมันเท่จังวะ
สองแบบ นั่นแหละ โอเค ถูกต้อง เนี่ยแหละเนี่ยแหละไอ้มันเริ่มไปด้านหลัง
เฮ้ย มันเริ่มมาแล้วอ่ะ
โดดขึ้น ตั้งไปอันนี้มันยังยกน้อยไปไง ต้องกล้ากว่านี้ยก
โอเค
อ่ะเราทำให้ดูก่อนไหม อันนี้คือไม่มีคนจับ เดี๋ยวช่วยจับให้เดี๋ยว
เออ อ่ะอ่ะ
ใช่
แล้วคอเราก็ยกไปเหรอ
ใช่ยกไปเลยปกติ
มา เอาละ
สวย nice got it
ได้ไหมได้ไหม
ถอยดี ดึง ดึง
เฮ้ย เฮ้ย
ผมไม่ได้ผมแค่ไม่ได้แตะเลยเมื่อกี้ไหมผมปล่อยเลยแตะให้เป็นจิตวิทยาเฉย แตะเฉย
อันนี้คืออะไร
เล่นไอ้ เรียนนี้มันมีวิธีมันมีสองแบบนะอยู่นิ่งๆกับแบบขยับเยอะๆไปเลย
อืม
ขยับเยอะๆให้มันทรงตัวดึงออกไหมแบบว่าอย่างนี้ไปเลยเงี้ย
อือหือ ขอลองอ่ะครับ เอ้ย ก็ได้อยู่นะก็ได้อยู่นะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
โอเคไป
ไงบ้าง
feel good ขึ้นเรื่อยๆอ่าฮะ
feel good ขึ้นนะ <laughs>
เอ้ย
ดีขึ้น
มันเริ่มนะ
มันเริ่มมาคือรอบนี้มันต่ำก็จริงแต่ว่าใจมันมาไงรอบนี้มันได้ใจมากกว่า
เออ
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
เกือบแล้ว
เกือบแล้วนิดเดียวนิดเดียว โอเค
โอเค
job อันนี้ถือว่าคุณ job แล้วถือว่า
อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของพีชเลยที่ได้ลองตีลังกากลับหลังดู ก็ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ครบแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ 100% แต่พีชก็โอเคแล้ว แล้วพีชจำได้นะวันนั้นอะหลังจากที่ได้ลองเล่นเสร็จอะมันรู้สึกแบบ fresh มาก อาจจะเพราะว่ามันได้ขยับร่างกาย มันได้ใช้กล้ามเนื้อทุกส่วน พีชก็สังเกตนะว่าวันไหนที่นั่งทำงานทั้งวันตั้งแต่เช้าจนเย็นเนี่ยเราไม่ขยับไปไหนอะ mood วันนั้นพี่ก็จะแบบเปื่อยๆเซ็ง แต่ถ้าเกิดพีชหยุดตัวเองให้หยุดทำงานได้เนี่ยแล้วก็ไปออกกำลังกายไปเข้ายิม หรือว่าแช่น้ำแข็ง มันก็จะช่วยทำให้ fresh ขึ้นมาอีกครั้ง เพื่อนๆที่ดูคลิปนี้อยู่เนี่ยลองสังเกตดูนะว่าเรานั่งทำงานทั้งวันไปแล้วหรือเปล่า พีชอยากจะชวนให้ทุกคนมา ขยับร่างกายหน่อย เพื่อจะได้ refresh mood ของตัวเองให้ happy ขึ้น แล้วพีชก็ถามโอมด้วยว่าเฮ้ย เราจะตีลังกากลับหลังกันไปทำไมเนี่ย
มัน cool ไงถ้าเราทำ backflip ได้
ใช่ดิโคตร cool เลยไว้โชว์สาวอะแบบเธอเคยเห็นลังกาหลังเปล่าแล้วก็แบบ
แต่ตั้งแต่ทำมาหลายปียังไม่เคยได้โชว์สาวเลย
<laughs> เซ็งอะ สิ่งที่พี่ชอบเหมือนมันได้ใช้ร่างกายดีอะร่างกายมันขยับเยอะอะ
อือฮึที่ว่ามันต้องผสมผสานระหว่างความยืดหยุ่นแล้วก็ความแข็งแรง คือมันจะต้องมี balance ตรงนั้น
จริง
ถ้าเราแข็งแรงเกินไปแล้วร่างกายไม่ยืดหยุ่นก็ทำไม่ได้ หรือถ้าเรายืดหยุ่นเกินไปแล้วเราไม่แข็งแรงเลยเนี่ย
อืม
power มันก็จะไม่มีท่ามันก็จะทำไม่ได้เหมือนกัน
อ๋ออันนั้นก็ผสมผสาน
ใช่ มันต้องมีทั้งคู่ ไปต่อยอดได้ด้วยนะ เป็นจะอาจจะไปเรียนพวก movement แบบว่า primal movement อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยพีททำเป็นเว้ยนี่ท่านี้ชอบมากเลยเอฟ
นี่เหมือนเด็กอนุบาลเหมือนกันนะ นี่พวกยูยิสูพวกแบบ wrestling
เออ ยูสุอะ ขอบคุณสำหรับวันนี้ครับ bro วันนี้คุณให้ผมกี่คะแนน
นี่ผมให้ใจเต็ม10เลย
เฮ้ย
เทคนิคอาจจะสัก5ก่อน
<laughs> อย่างน้อยก็ได้ใจแล้วว่า มัน movement ได้แล้ว โอ้โหเว้ยโอ้โห อ่ะ โอ้ยกล้องเกือบแตก สำหรับคลิปนี้ก็หมดแล้ว ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปดูว่าพีชจะทำอะไรก็กดติดตามด้วยนะครับ ผม Peach Paramat ไว้เจอกันครับ